นับว่าเป็นที่ฮือฮาเหมือนกันที่ลิเวอร์พูลไปคว้าตัวไอ้หนุ่มมาจากแดนปลาดิบอย่างทาคุมิ มินามิโนะแนวรุกตัวเก่งจากเรดบูลซาบวกด้วยค่าตัวราวๆ7ล้านปอนด์เท่านั้นแน่นอนว่าคูมิซังก็มาพร้อมกับความคาดหวังเหมือนกันเพราะด้วยฟอร์มที่เขาเคยแสดงให้เห็นตอนเจอหงแดงมันต้องตาโดนใจเหลือเกินแต่ทว่านับตั้งแต่ปิดตลาดหน้าหนาวชื่อของมินามิโนะก็เริ่มจางหายลงไปไม่ได้เปรี้ยงปร้างแบบที่แฟนๆบอลอยากเห็นเพราะยังทำประตูไม่ได้แอสซิสต์ก็ยังไม่มีสาเหตุเป็นเพราะอะไรกันหนอทำไมแนวรุกชาวอาทิตย์อุทัยผู้นี้ยังไม่สามารถฉายแสงออกมาได้ขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะเอามาเล่าทีละประเด็นเลยครับเริ่มจากประเด็นแรกได้ลงสนามน้อยเกินไปเจอเกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลหล่นวาทะไว้เองอย่างชัดเจนว่าการเสริมมินามิโนะเข้ามานั้นคือการวางระบบทีมระยะยาวไม่ได้หวังที่จะต้องมาเปรี้ยงปร้างยกระดับทีมทันทีและแน่นอนว่าการเก็บข้าวของเข้ารั้วแอนฟิลด์กลางซีซั่นที่กำลังเป็นว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่สอดแทรกยึดตัวจริงยากเหลือเกินนอกจากจะต้องปรับตัวสไตล์การเล่นให้เข้ากับหงแดงแล้วครั้นที่มินามิโนะจะไปเบียดสามประสานกองหน้าอย่างฟีมิโนมาเน่และซาร่านับว่ายากยิ่งกว่าเพราะหากวิทยายุทธยังไม่กล้าแกร่งพอยังไงก็แล้วแต่ไม่มีทางติดตัวจริงแน่นอนนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้มินามิโนะต้องนั่งข้างสนามมากกว่าได้ลงเล่นมินามิโนะได้โอกาสสัมผัสเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เพียงแค่3นัดเป็นตัวสำรองทั้งหมดรวมกันแค่77นาทีนั่นจึงทำให้การจูนเข้ากับเพื่อนร่วมทีมเป็นอะไรที่ยากมากจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็แค่ FA ครับซึ่งส่วนใหญ่รายการนี้พี่แกก็เป็นสำรองเกือบทั้งทีมเลยล่ะครับ เรื่องต่อมาเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยจะส่งบอลต้องบอกว่าน่าเห็นใจเหมือนกันนะครับหากใครได้ดูเวลาที่มินามิโนะมีโอกาสลงสนามให้ลิเวอร์พูลจะเห็นได้ชัดว่าพอหนุ่มเลือดญี่ปุ่นวัย 25 ปีผู้นี้เล่นบอลก็ง่ายออกบอลก็ง่ายวิ่งหาช่องขยันวิ่งไล่นับว่าเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมไม่ต้องโชว์เทคนิคหวือหวาอะไรมากมายแต่ปัญหาก็คือเพื่อนไม่ยอมจ่ายบอลปั้นแม่งนี่แหละอย่างในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้เชลซี 0-2 ตกรอบ FA คัพนะครับมินามิโนะวิ่งหาช่องมีพื้นที่โบกไม้ผายมือตะโกนรอบอลเพื่อนอยู่ตั้งนานหากแม่งมีพลุจุดสีบอกตำแหน่งก็คงจะจุดให้เห็นกันไปแล้วแต่ทว่าเพื่อนก็ยังไม่ยอมส่งให้โดยเฉพาะเนโก้วิลเลียมแบ็คขวาดาวรุ่งถึงขั้นที่เดอะนอร์มอลวันออกมาติงว่าควรมองมินามิโนะอยู่ในสายตาบ้างซึ่งตรงจุดนี้นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจเพราะมินามิโนะก็เพิ่งย้ายมาอยู่ซึ่งเมื่อบอลมาไม่ถึงเขาการจะฉายแสงมันก็เป็นอะไรที่ยากยิ่งกว่าเดิมไปอีกดังนั้นเรื่องนี้การบ้านของมินามิโนะที่ต้องทำเพิ่มก็คือพิสูจน์ตัวเองอย่างไรว่าให้เพื่อนร่วมทีมไว้เนื้อเชื่อใจ ต้องพาไปแดกเหล้าละมั้ง 3. เรื่องภาษาย้อนกลับไปช่วงที่มินามิโนะย้ายจากญี่ปุ่นไปผจญภัยในลีกออสเตรเลียกับเรดบูลซาบวกนะครับเขาต้องเรียนภาษาเยอรมันหนักมากและก็ปรับตัวกับการใช้ชีวิตใหม่ทั้งหมดไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องอาหารการกินทำให้ซีซั่นแรกเหมือนเป็นการปรับตัวเพราะการสื่อสารคือปัญหาสำคัญสุดแต่พอหลังจากพี่แกลงหลักปักฐานได้เขาก็สามารถฉายแววได้อย่างที่เราเห็นกันเช่นเดียวกันนะครับเมื่อดาวเตะรายนี้ต้องย้ายมาอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลเขาเองก็ต้องปรับตัวใหม่ทั้งหมดหนึ่งในนั้นที่ต้องเรียนเพิ่มคือภาษาอังกฤษที่เป็นสิ่งสำคัญมากไว้สำหรับ speak กับเพื่อนๆยามลงสนามเพราะต่อให้ลิเวอร์พูล จะมีคนพูดด้อยอย่างคล็อปนาบีเกอิต้าและซาดิโอมาเน่แต่บางทีเพื่อนๆน้องๆไม่ค่อยส่งบอลให้มินามิโนะเพราะหาช่องว่างได้แล้วก็อาจจะมีสาเหตุมาจากเรื่องภาษาที่อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องเวลาเล่นบอลดังนั้นการเรียนการศึกษาคำศัพท์เฉพาะยามบุกยามตั้งรับเป็นสิ่งที่มินามิโนะต้องทำตอนนี้เลยครับ ข้อสุดท้ายเล่นตำแหน่งไม่ถนัดจริงอยู่ที่มินามิโนะมีความสามารถที่หลากหลายเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแผงแนวรุกแต่ระบบที่ดูจะเข้ากับเขามากสุดนั่นเป็นตำแหน่ง playmaker หน้าต่ำเรียกได้ว่าเฉิดฉายสัสๆยามเล่นกับซาบวกและมันก็เป็นตำแหน่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลยอมจ่ายเงินเพื่อดึงตัวมินามิโนะมาเสริมทัพนี่แหละแต่ถ้าว่าแผนการเล่นของซาบวกกับลิเวอร์พูลมันต่างกันสิ้นเชิงเพราะระบบที่เจอร์เกนคล็อปค้นพบที่นี่คือ 4-3-3 โอกาสที่มินามิโนะจะได้ไปเล่นตำแหน่งหน้าต่ำมันก็ยากเหลือเกินเพราะส่วนใหญ่คล็อปจัดให้ลงสนามมันคือตำแหน่งเดียวกับฟิมิโน่ที่เป็นหน้าเป้าแบบ false nine แล้วก็มีการสลับขยับร่างทางออกไปทางขวาบ้างดังนั้นตอนนี้ต่อให้มินามิโนะสามารถเล่นได้แต่ก็ต้องปรับตัวกับตำแหน่งนี้อย่างมากเพราะการเป็นหน้าเป้าแบบ false nine มันไม่ได้มีอิสระเกมรุกเหมือนกับ playmaker มากนักต้องปะทะกับเซนเตอร์แบ็กคู่แข่งโดยตรงดังนั้นพวกเราต้องเห็นใจมินามิโนะตรงนี้เช่นกันนะครับซึ่งขอบสนามก็เชื่อว่าพอเวลาผ่านไปแล้วให้โอกาสเขาได้พัฒนาและปรับตัวทุกอย่างมันจะดีขึ้นกว่าเดิมเรื่องนี้แฟนๆขอบสนามเห็นด้วยหรือไม่ครับ และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้เด้อ สนับสนุนหน่อยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ